68 หลอดลิว เจ้าแสดงออกแบบนี้ เหมือนไม่ได้เข้าใจอะไรจริงๆเลย เข้าใจเข้าใจครับ ข้าเชื่อในตัวเจ้านาย <laughs> งั้นเจ้าก็เปิดตาและคุยกันก่อนสิ ฮะ หลอดลิว ท่านมาพบเจ้านายมีธุระอันใดหรือไม่ อ้อ นอกจากจะบอกเรื่องตระกูลด็อกเวย์ถูกรวมเป็นอาณาเขตแล้ว ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือสมุนแวมไพร์ได้พบลูกหมาป่าที่หลบหนีไปก่อนหน้านี้ที่โบสถ์เพิ่งจะนำตัวกลับมาครับ ที่หลอดลิวพูดถึงก็คือยูเลกา พูดถึงเรื่องนี้ ข้ารู้สึกเหมือนจะลืมอะไรไปสัก เรื่องหนึ่งที่แท้ก็ลืมเรื่องยูเลกาไปเสียสนิท อ้อ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องลูกหมาป่าที่หลบหนีไปเรื่องนี้ ข้าก็เกือบลืมไปแล้ว เรียกมนุษย์หมาป่าทั้งหมดมาที่ห้องโถง ข้าจะถามพวกเขาว่า มันมีอะไรกันแน่ ครับ การหลบหนีของมนุษย์หมาป่าทำให้เจ้านายโกรธขึ้นมาจริงๆจนได้ ก็ไม่รู้ว่า จะลงโทษมนุษย์หมาป่าเหล่านี้ยังไง เจ้านาย ไปกันเถอะ ออสติน ไปพบพรรคพวกของเจ้าด้วยกัน ณ ห้องโถง แปลกจัง ทำไมจู่ๆพ่อบ้านแวมไพร์ตนนั้น ถึงได้เรียกพวกเราทั้งหมดมาที่นี่นะ ไม่แน่ว่าอาจจะหาเรื่องจัดการกับพวกเราก็ได้ ว่าไปแล้วยูเลกาหนีไปที่ไหนกันแน่ แล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ พี่เบรก ยูเลกานี่ ยูเลกา เจ้าหายไปไหนมา รู้ไหมพวกเราเป็นห่วงเจ้าแทบตาย <laughs> พี่เบรกข้าขอโทษ ข้าเพียงคิดหาความช่วยเหลือจากภายนอก เพื่อช่วยพวกเรามนุษย์หมาป่าได้หลบหนี ดีมาก อยู่กันที่นี่หมดแล้วสินะ อีโนอาเจลิวและออสตินนี่เอง เจ้าชายอิโน่ไม่ทราบว่าท่านอยากพบพวกเรามีเรื่องอะไร เรื่องอะไรนั้นเหรอ ไม่ใช่พวกเจ้าหรอกหรือที่ต้องมีเรื่องพูดให้กระจ่างแจ้งกับข้านะ ข้าอุตส่าห์ใจดีช่วยพวกเจ้ามาไว้ที่อาณาเขตแต่พวกเจ้า กลับเล่นหนีไปแบบนี้นะหรือ แถมยังลักพาตัวมี่น้อยไปด้วย หนีไปแล้วยังไงล่ะ หรือว่าพวกเราไม่สมควรหนีงั้นสิ เป็นภัยอย่างพวกเจ้า ไม่ใช่คนดี อยู่เลยก้ะ มนุษย์หมาป่าตั้งเท่าไหร่แล้วที่ถูกพวกเจ้าบังคับใช้เป็นทาส พวกเรามนุษย์หมาป่าจำนวนไม่น้อยถูกเวรภัยอย่างพวกเจ้าทำให้ตายไปเล่นๆก็ไม่น้อยแล้ว แม้ว่าเวรภัยอย่างเจ้าจะแข็งแกร่งทรงพลัง แต่อย่าได้คิด ให้พวกเรามนุษย์หมาป่าต้องยอมจำนนต่อชะตากรรม เรื่องที่หนีไป ข้าเป็นคนเดียวที่ทำ คนไหน ทำคนนั้นก็รับไป เจ้าสามารถฆ่าข้าได้เลยแต่อย่าทำร้ายพรรคพวกของข้า